ครที่กำลังติดตามอยู่บอกว่าเรื่องนี้หลายเรื่องเลยนะวันนี้มีหลายคนทักทายมาด้วยใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ โอ้โหเรื่องนี้คอหวยอย่าพลาดค่ะคุณผู้ชมพี่บอลคะเราเกริ่นกันมายาวมากเลยยังไงคะแต่งโต๊ะยังไงคะ
เต็งโต๊ด แหมกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหวยไปได้ ต้องบอกว่าหลายคนที่เจอหวยเอาตรงๆอะนะหวยใต้ดินปุ๊บพอจะซื้อเลขนู้นเลขนี้
อุ้ยไม่ถนัดเลยคืออะไรเหรอคะ
อดูโพยไหมล่ะ
ไม่ค่อยได้แทงเลยอะค่ะ
เป็นหน้ากระดาษ A4 เลยบางคนบอกคือต้องบอกว่าเวลาซื้อหวยใต้ดินปั๊บเนี่ยจะเจอปัญหาทั้งอั้นบ้างล่ะเห็นนะเจ้ามืออั้นบ้างเลขเด็ด
อ้าววันนี้เลข14มาเอาอั้นละ
อั้นละ
จ่ายไม่ครบบ้างละ
จ่ายครึ่งหนึ่งบ้างละอะไรอย่างนี้ตอนนี้ฮะใครที่เจอปัญหาเรื่องหวยใต้ดินต่างๆเหล่านี้นะฮะต้องฟังดีๆเลยวันนี้คอหวยทั้งประเทศต้องบอกว่าเฮลั่นเลยล่าสุดครม.เคาะหวย3ตัวครับไม่ว่าจะเป็นเต็งไม่ว่าจะเป็นโต๊ดนี่นะฮะ เรียกว่าครบครันครบเครื่องเลยแต่จะมาในไตรมาสที่3อะนะ
ไม่ได้มอมเมาคุณผู้ชมแต่อย่างใดแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ควรรู้ไว้บ้างแหละนะ
ถูกแล้วก็ให้ถูกกฎหมายซะถูกไหม่
เพื่อ ใช
บางคนไปซื้อใต้ดินอยู่แล้วมันผิดกฎหมายไง
ก็ อันนี้เราทำให้ถูกกฎหมายนะ
มาแจ้งข่าวกันเลยดีกว่าครับล่าสุดครม.นะฮะมีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงการสมทบเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักนี่นะฮะตัวเลข3หลักไงที่เราซื้อกัน3หลักแบบ
ใช่
3ตัวเต็ง3ตัวโต๊ดอ่ะ
ใช่ แต่ละหลักมี10หมายเลขนะตั้งแต่0ถึง9
นี่
0 0 0ถึง
ครับ
999
นี่แล้วมีอะไรอีกครับ
และก็ไม่กำหนดหมายเลขไว้ในระบบล่วงหน้าด้วยโดยผู้ซื้อเนี่ยสามารถเลือกหมายเลขแต่ละหลักให้ครบ3หลักและสามารถเลือกเลขแต่ละหลักซ้ำกันได้ เป็นรูปแบบใหม่ที่สำนักงานสลากเนี่ยยังไม่เคยดำเนินการมาก่อนเลย
ถูกต้องนะฮะแล้วก็เรื่องของการดำเนินการเนี่ยก็คือจะมีการจัดสรรรางวัลด้วยยกตัวอย่างนะฮะว่าสำนักงานสลากเนี่ยจัดสรรให้60%จากการจำหน่ายสลากตัวเลข3หลักในแต่ละงวดไม่สามารถระบุเงินได้ชัดเจนเนื่องจากว่ารางวัลจะแปรผันไปตามจำนวนผู้ที่ซื้อสลากนั่นเองนะฮะแล้วก็มีการสมทบเงินรางวัลด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็มีการสมทบเงินรางวัลในการออกรางวัลประเภทใดไม่มีผู้ถูกรางวัลในงวดนั้น
ไปทบไป
ให้นำเงินจัดสรรไว้สำหรับรางวัลประเภทนั้นสมทบไปจ่ายเงินรางวัลสำหรับรางวัลประเภทเดียวกันในงวดถัดไปได้เลย
งวดนี้ไม่มีใครถูกทบไป
โอ้โห
ง่ายๆงวดนี้ไม่ถูกทบไปงวดหน้าว่าอย่างนั้นเลยมีคนถามว่าอ้าวแล้วเวลาจ่ายงวดหน้าได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ ซื้องวดนี้
ถูกงวดไหนก็รับงวดนั้นล่ะค่ะค่ะ
งวดนั้นแหละนี่นะฮะแล้วก็การออกรางวัลงวดถัดไปไม่มีผู้ถูกรางวัลในประเภทนั้นอีกเนี่ยให้นำเงินรางวัลสมทบในประเภทนั้นเนี่ยนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน
ใช่ อะ เอาแบบนี้อย่าลืมถ้าไม่
อย่าลืม ไม่ที่บอกอย่าลืมบอกเลขเราด้วย ที่บอกเนี่ยคือคุณผู้ชมอย่าลืมบอกเลขเราด้วย
ก็มีงวดหนึ่งดิฉันบอกถูกนะ
ที่ออกรายการใช่ไหม
แต่ดิฉันไม่ได้ซื้อหาไม่ได้เลขไม่เลขอั้นด้วย
เลขอั้นเห็นไหมเจอปัญหาเยอะเอาพูดตรงๆถ้าซื้อใต้ดินปุ๊บก็เจอเลขอั้นเจ้ามือปิดบ้างเลขดังบ้าง
เลขดัง คือพิธีกร NBT คือตอบบอกคุณไทยแม่นมากเลยนะ
เป๊ะเลยเหรอคุณ
คุณเจตไปค่ะ
3ตัวเหรอ
2 ตัว 2 ตัวพอเอา2ตัวก่อน
เอา2 ตัว นี่ เตรียมเลยนี่แหละนะฮะเคาะหวย 3 ตัวใครที่กำลังลุ้นอยู่ทั้งเต็งทั้งโต๊ดนะฮะเป็นข่าวดีสำหรับคอหวยล่ะนายกเศรษฐาก็โพสต์เอาไว้